เอาสบายดีพี่น้องไม่ได้สร้างมวลอยู่จังหวัดสระแก้วนะมาติดตั้งหัวเจาะพันสี่พี่น้องไม่หัวใหญ่เลย นี่มาเบิ่งบรรยากาศหน้างานพี่น้องโอ้ยวิวงามแม่งไงดิหน้าผา ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว คนขับกำลังจะไปลอง เทสระบบหัวใหม่นะพันสี่ นี่ซื้อหัวใหม่เลย นี่จริงหัวเก่ามีหัวเก่าเพิ่นรั่วมันก็เลยซื้อใหม่เลยนี่ เนี่ยตอนนี้รถเพิ่นเอาไปลงไปลอง test อยู่พี่น้อง เพราะมันซ่าเดี๋ยวสิลองเอากุญแจไป ปรับ pressure เบิ่ง สักหน่อย ลองมึงปรับไล่บ่คันบ่ไล่ก็ไล่ซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิลองไปปรับเบิ่ง บรรยากาศสวยงาม หน้าผา ลมพัดเย็นจอยๆเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยว ลองมาปรับเบิ่งนะว่ามันสิได้บ่ นี่เป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวมาปรับเบอร์ยี่สิบเจ็ดหมองนี่พี่น้อง หลังจากที่ ปรับถังน้ำมันไป ก็ถือว่าใช้ได้แล้วพี่น้องไวขึ้น เนี่ยก็มีไวขึ้นมา นี่รัวขึ้นนะ ก็สิรัวขึ้นมาหน่อยนึงน้องนี่ ถือว่าโอเค อืม ออกเป็นแผงเลยว่าหิน โอเคพี่น้องจบภารกิจ